สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด เก้าหนึ่งห้า Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีชาวธาตุดินทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟัง ช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานในวันเวลาที่ไม่มีคุณเขาคิดอะไรอยู่ของชาวธาตุดิน ธาตุดินได้แก่ราศีกันย์ราศีพฤษภราศีมังกร ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูโหราศาสตร์ไทยนะครับ วันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานไพ่นี้เป็นไพ่ของโดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับพลังงานกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ ขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของชาวธาตุดินก่อนนะครับ เป็นไพ่ของเซลติคอส หมอโต๊ดอ่านตามพลังงานความหมายหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณมีไพ่ใบแรกเป็นพลังงานไพ่จัดเมนเป็นไพ่ของผลวิบากกรรม กรรมก็คือการกระทำพฤติกรรมและการกระทำใครทำอะไรไว้ ได้รับผลแห่งการกระทำแบบนั้น ในสิ่งที่ผ่านมาคุณกำลังเริ่มหลุดพ้นออกจากผลวิบากกรรมที่ผ่านมา การที่เราได้เรียนรู้พฤติกรรมการกระทำของเขาในวันนั้นทำให้เรากลับมารักตัวเองหรือการกลับมาแคร์ตัวเองมากขึ้นนะ ทุกคนมีจิตวิญญาณหรือการผูกมัดคือการพันธนาการ การพบเจอกันมันเหมือนโชคชะตาผมลิขิตนำพาแห่งรักให้เราได้มาพบเจอกัน ในวันที่จากก็ขอให้จากกันด้วยดี ในวันที่กลับมาพบ ในวันที่กลับมาเจอขอให้กลับมาแก้ไขในปัญหาในสิ่งที่ผ่านมานะครับ เป็นพลังงานไพ่ The Hanged Man The Hanged Man คือความทุกข์ ความเศร้า ความเสียใจ การติดแงกอยู่กับความคิดเก่าๆ ความคิดเดิมๆ มันมีเรื่องราวเก่าๆ มันมีเรื่องราวเดิมๆ ที่ยังไม่ได้แก้ไขปัญหา มีคนที่ยังคิดถึงคุณอยู่ มีคนที่เอาคุณออกจากความคิด เอาออกออกจากความรู้สึกไม่ได้ ไม่มีอะไรที่ได้ดั่งใจกับเราเสมอไป ในเส้นทางเดินนี้ มีทั้งความทุกข์ ความผิดหวัง ความพลัดพราก ความเสียใจ มีทั้งอารมณ์และความรู้สึกที่เข้ามาทิ่มแทงใจ เราบังคับจิตใจใครไม่ได้ เราบังคับคำพูดใครไม่ได้ เราบังคับความรู้สึกของใครไม่ได้ ในตอนนี้เป็นฝ่ายเราที่กลับมาโฟกัสในเรื่องตัวของเราเอง และการกลับมาอยู่ในที่เดิมของเรา หรือการกลับมาปกป้องในสิทธิในตัวตนของเราเอง ดีไฮพิเทศ ความลับการปกปิดการซ่อนเร้นการตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่เป็นรองเขา มีพลังงานไพ่การรักตัวเอง หรือการดูแลหรือการเอาใจใส่ ดีไฮพิเทศนี่คือพลังงานไพ่การที่เอาใจใส่ตัวเอง รักตัวเอง แคร์ตัวเอง และโฟกัสในเรื่องตัวของตัวเองนะ มันมีพลังงานไพ่ทั้งมีทั้งความรู้สึกที่เป็นด้านลบ ความรู้สึกที่เป็นด้านบวก คุณจะเลือกความรู้สึกที่เป็นความรู้สึกที่เติมเต็มให้กับตัวของเราเองนะ ทุกสิ่งทุกอย่างทุกคนมีความผิดหวัง ทุกคนมีความเสียใจ ทุกคนมีสิ่งที่เป็นความฝังใจในอดีตที่ผ่านมานะครับ เป็นพลังงานไพ่ King of Pentacles King of Pentacles นี่คือพลังงานไพ่ความมั่นคงความมั่นใจ คุณเป็นคนที่รักใครยากคุณได้รักแล้ว คุณพร้อมที่จะ support พร้อมที่จะเกื้อกูล พร้อมที่จะเกื้อหนุน และดูแลเขาเสื้อผ้าหน้าผมแก่เขาก็ได้นะ มีพลังงานไพ่การที่เราเป็นคนที่เอาใจใส่ หรือสำหรับบางท่านมีคนที่เข้ามาเปย์ในเรื่องการเงินทุ่มเทในเรื่องการเงินดูแล และเอาใจใส่คุณนะครับเป็นพลังงานไพ่การเดินจากการจากรา เป็นไพ่แห่งการถอยออกมา หรือการที่ในวันที่เราทำเต็มที่ในวันนั้น เราเป็นฝ่ายที่เลือกที่จะเดินห่าง เราเป็นฝ่ายที่จะเลือกถอยในสิ่งที่ผ่านมาเราได้ทำเต็มที่ของตัวของเราเองแล้วสามไม้เท้าเป็นพลังงานไพ่การเฝ้ารอการรอคอย ทุกสิ่งทุกอย่างคือการรอคอยกว่าจะถึงความประสบความสำเร็จหรือเป้าหมายแห่งชัยชนะ มันต้องใช้ระยะทางมันต้องใช้เวลาความเสมอต้นความเสมอปลายของคุณ The Chariot กรกฎลัคนากรกฎทุกสิ่งทุกอย่างมีสองด้านเสมอมีทั้งสีขาวมีทั้งสีดำมีทั้งความทุกข์มีทั้งความสุขมีทั้งความ จริงและความไม่จริงนะทุกสิ่งทุกอย่างมีอารมณ์และความรู้สึกที่เข้ามากระทบจิตใจของคุณคุณจะเป็นคนที่เดินในเส้นทางเดินระหว่างกลางของคุณคุณจะทำในสิ่งที่คุณไม่ผิดต่อตัวของคุณเองและไม่ผิดต่อใครในสิ่งที่คุณทำในสิ่งที่คุณตั้งใจในสิ่งที่คุณลงแรงคุณกำลังเดินก้าวผ่านในเส้นทางเดินที่เป็นตัวตนของคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ Devil นะ Devil คือพลังงานไพ่ความรักความโลภความโกรธความหลงความพัฒนาการมีคนที่เคยหลงไปในวันที่เขาไม่มีคุณตอนเนี้ยเขากำลังแอบสืบแอบส่องกำลังแอบหึงกำลังแอบหวงกำลังแอบคลั่งรักคุณหนักมากนะเขาอยากกลับมาพบเขาอยากกลับมาเจอเขาอยากกลับมาพูดเขาอยากกลับมาคุยกับคุณอีกครั้งหนึ่งความนิ่งความนิ่งของคุณคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังเฉยชาไปแล้วเย็นชากับความรู้สึกเพราะกับสิ่งที่ผ่านมาอาจจะเป็นฝ่ายเราที่ผิดหวังมาเยอะทำเจ็บปวดกับในความรู้สึกของเรามามากทำให้ความรู้สึกในตอนนี้ของเราเราอาจจะเป็นฝ่ายที่จะเลือกว่าเรายังให้อภัยหรือเรายังให้โอกาสกับเขาที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์อยู่หรือเปล่านะครับเป็นพลังงานไพ่การที่เราได้มองกลับมาเห็นในตัวตนของคุณเองคุณกำลังเริ่มรักตัวเองมากขึ้นคุณกำลังเห็นในจิตวิญญาณและความรู้สึกในวันที่คุณกำลังได้ยินเสียงความรู้สึกของคุณคุณกำลังได้พูดคุยกับคนที่เข้าใจคุณที่สุดในตอนนี้นะมีพลังงานไพ่ฮาราคัตคือเหตุการณ์ที่ไม่สามารถควบคุมได้มันเป็นบททดสอบ ของทุกสิ่งที่เข้ามาทำให้เราเข้มแข็งขึ้นทำให้เราเติบโตขึ้นและคุณเป็นคนที่เผชิญทุกปัญหาและคุณเป็นคนที่แก้ไขทุกปัญหาได้ด้วยตัวของคุณเองในเส้นทางเดินที่เป็นตัวตนของคุณความรู้สึกตอนนี้ของคุณกำลังผ่านเรื่องราวและอดีตที่แห่งความทรงจำที่ผ่านมาอดีตจะกลับไปย้อนกลับไปแก้ไขเลยไม่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างแก้ไขได้ในวันเวลาที่เป็นปัจจุบันและเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นไม่รู้ต่อกี่ครั้งต่อกี่ครั้งในโลกใบนี้มีอารมณ์และความรู้สึกที่เข้ามาในกระทบจิตใจและความรู้สึกของคนเรานะมีพลังงานไพ่เซลติคอสพลังงานไพ่สิบใบนะครับ ในวันเวลาที่ไม่มีคุณเขาคิดอะไรอยู่นะมีพลังงานให้คนที่กำลังได้รับบทเรียนที่เจ็บปวดในวันที่เขารู้ว่าความภาครักแห่งความรู้สึกเป็นเช่นไรเขากำลังคิดถึงวันที่เขาได้พบวันที่เขาได้เจอวันที่เขาเคยสัญญาวันที่เขาเคยผูกมัดวันที่เขาเคยผูกพันเขากำลังจำคุณได้เขารู้แล้วว่าคุณอยู่ในที่ไหนเขาจะตามหาคุณให้พบเขาจะตามหาคุณให้เจอเขาจะอยู่เคียงข้างคุณเขาจะคอยดูแลคุณมีพลังงานไพ่ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกธาตุดินกันย์พฤษภมังกร ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุลมกุมตุลเมถุนที่อยู่ในความรักในความสัมพันธ์นะในในพื้นดวงชะตาในตอนนี้มีพลังงานไพ่ความเบื่อและความไม่ได้ดังใจหรือคนที่เคยทำผิดกับคุณไว้กำลังเบื่อในความไม่ได้ดังใจกับตัวของเขาเองเขาใช้อารมณ์และความรู้สึกใช้กิเลสเหนือกว่าเหตุผลเหนือกว่าความรู้สึกเหนือกว่าสามัญสำนึกหรือหรือเหนือกว่าจิตใต้สำนึกของเขาจิตใต้สำนึกตอนนี้ของเขากำลังคิดถึงกำลังผูกมัดกับคนที่เคยรักกับคนที่เคยห่วงใยมีคนที่กำลังว้าวุ่นมีคนที่กำลังหงุดหงิดมีคนที่กังวลใจกลัวที่จะเสียคุณไปจริงๆอยากให้คุณเปิดกรับเขาเข้าไปในความรู้สึกของเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับขอดูพลังงานไพ่ใน อดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุดินว่ากับอดีตที่ผ่านมาความรักของคุณเป็นเช่นไรนะมีพลังงานไพ่ใน Queen of Cup ราชินีถือถ้วยนะคุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้วคุณเป็นคนที่เอาใจใส่คุณเป็นคนที่คอยแคร์ความคิดคอยแคร์ความรู้สึกความอ่อนโยนของ Queen of Cup นี่คือคนที่เอาใจใส่ ดูแลด้วยหัวใจดูแลด้วยความจริงใจดูแลด้วยความซื่อสัตย์และความจริงใจของเราตอนนี้มีคนที่กำลังแพ้ใจคุณกำลังแพ้ทางคุณกำลังแพ้ความรู้สึกของคุณนะมีพลังงานไพ่ Judgment Judgment การพบเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เราได้มาพบเจอกันนะครับกรรมสัมพันธ์ร่วมกันมาถึงต้องมาพบมาเจอกันทุกคนมีกรรมสัมพันธ์เหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นมาแล้วแล้วก็จบไปในเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นตอนนี้เขารู้ใจว่าคุณคือคนที่ยังรักว่าคุณคือคนที่ยังแคร์เขาคิดถึงคุณมากนะมีพลังงานไพ่หกถ้วยคนอดีตที่ผ่านมาหวนกลับหวนคืนแล้วคุณกับเขายังมีของที่แลกแทนใจกันไว้ก็คืออารมณ์และความรู้สึกที่เคยแลกใจต่อใจต่อกันและกันมาหรือคุณกับเขาเคยไปผูกดวงผูกจิตผูกใจกับจากอดีตชาติร่วมกันมาชาวธาตุดินนี้ถ้ามีพลังงานไพ่ Judgment เนี่ยคุณมีของข่าวเก่าที่ติดตัวมาจากอดีตชาติมีครูบาอาจารย์มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์และมีพลังงานไพ่การเรียนรู้มันเหมือนกับการที่เราได้เรียนรู้อะไรแล้วได้เรียนรู้ในสิ่งที่เป็นตัวตนของเราและการเรียนรู้ของเราเป็นสิ่งที่เราชอบเป็นสิ่งที่เรารักเป็นสิ่งที่เราทุ่มเทนะครับเป็นพลังงานไพ่เจ็ดถ้วยเจ็ดถ้วยนี่คือพลังงานไพ่ความฝันความหวังหรือคนอดีตที่ผ่านมากำลังฝันถึงคุณกำลังแอบหวังที่จะมีความหวังที่จะได้กลับมาในความรักในความสัมพันธ์เจ็ดถ้วยคือคนที่เลือกโอกาสและสิ่งต่างๆที่ดีที่สุดให้กับตัวของเราเองนะมีพลังงานไพ่ Victory แห่งความสำเร็จ เส้นทางเดินแห่งชัยชนะทุกเรื่องราวมีอุปสรรคมีปัญหากว่าจะถึงเป้าหมายมีคนที่อยากเดินกลับมามีคนที่อยาก take action มีคนที่อยากติดต่อมีคนที่อยากง้อมีคนที่อยากขอคืนดีกับคุณก่อนนะครับเป็นพลังงานไพ่การที่เขากำลังตามตื้อคุณเขาอยากกลับมามีคุณในเรื่องราวและในเส้นทางเดินอีกครั้งหนึ่งมีพลังงานไพ่ในห้าถ้วยนะเจ็บปวดทุกครั้งที่คิดถึงคุณเจ็บปวดทุกครั้งที่ที่รู้สึกถึงความรู้สึกที่เคยอบอุ่นคนที่ไม่เห็นในความรู้สึกคนที่ไม่เคยรับในความรู้สึกที่อบอุ่นและแลกใจต่อใจต่อกันมาจะไม่มีวันที่เข้าใจในความรู้สึกที่เขา ที่คุณเคยมอบให้เขาเขากำลังเข้าใจในความรู้สึกที่คุณเคยมอบให้กับเขาเขารู้แล้วว่าใครคือความรักใครคือความห่วงใยใครคือความผูกพันนะมีพลังงานไพ่สิบไม้เท้าสิบไม้เท้าคือความทุ่มเทการกระทำเป็นเครื่องพิสูจน์เขาคนนั้นที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ไม่มีใครที่แก้กรรมให้กับใครได้ต้องแก้ที่ผลแห่งการกระทำผลวิบากกรรมทุกสิ่งทุกอย่างมีเหตุมีผลมีคำตอบและมีคำถามนี่มีคำถามและมีคำตอบอยู่ในตัวของมันอยู่แล้วในเส้นทางเดินที่ในวันข้างหน้าก็รู้ว่าจะเจออะไรในเส้นทางเดินที่ต่างฝ่ายต่างรู้ว่าเราจะได้มาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งการเคลียร์ใจการพูดความชัดเจนการพูดออกมาจากความรู้สึกที่ตรงกับความคิดตรงกับความรู้สึกตรงกับจิตใจที่ออกมาจากในก้นบึ้งลึกของหัวใจนะการเรียนรู้ คนที่เกิดวันเสาร์ได้นะครับการเรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับความรักยังไม่ได้สิ้นสุดในวันที่รักกันความรักคือการเรียนรู้ที่อยู่ร่วมกันใช้เวลาร่วมกันแชร์ความรู้สึกแชร์ความคิดแชร์ทุกสิ่งทุกอย่างนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องทรัพย์สินไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินทองไม่ว่าจะเป็นเรื่องอนาคตทุกสิ่งทุกอย่างร่วมกระทำร่วมกันมานะมีคนที่อยากวนกลับมีคนที่อยากวนคืนในวันที่สิ้นสุดมีการเริ่มต้นใหม่ทุกสิ่งทุกอย่างมีเริ่มและก็มีจบมีจบแล้วก็มีเริ่มนะครับเป็นพลังงานไพ่ในสามถ้วยนะสามถ้วยคือ third party หรือเขาไปพบเจอคนที่กินเที่ยวดื่มเล่นหรือเขาไปพบเจอกับโลกใหม่ในความรู้สึกของเขาในตอนนี้มันเหมือนเขาไปแล้วแรกๆก็ไปแล้วดีหรือการที่ไปแล้วในแรกๆก็อาจจะดีแต่หลังๆเริ่มรู้สึกว่ามันไม่ใช่สำหรับในความรักที่เขาขาดหายไปความรู้สึกตอนนี้ของเขาเขากำลังผ่านเรื่องราวเขากำลังผ่านมรสุมเขากำลังผ่านอุปสรรคเขาคิดถึงวันที่เขาได้พบเจอกับคุณและเขาอยากพบเจอกับคุณอีกครั้งหนึ่งมีพลังงานไพ่เดทนี่คือการพบการเจอการจากการลาทุกสุขเศร้าเสียใจพัดภาคสุขสมหวังมีคนที่ไม่อยากพากรักคุณด้วยความเจ็บปวดเขาอยากพากรักคุณด้วยความผูกพันนะในตอนนี้มีคนที่อยากกลับไปพบมีคนที่อยากกลับไปเจอกับคุณอีกครั้งหนึ่งเขาจะกลับไปยื้อคุณไว้เขาจะกลับไปรั้งคุณไว้นะเขาจะแสดงถึงผลทุกสิ่งทุกๆอย่างที่ออกมาจากในตัวตนของเขานะครับขอดูพลังงานไพ่ใน ปัจจุบันของชาวธาตุดินนะครับว่าปัจจุบันเป็นเช่นไรนะครับ ว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะ ขอดูพลังงานไพ่ในตัวตนของเขามีพลังงานไพ่แปดเหรียญ แปดเหรียญเขากำลังทำในหน้าที่ของเขากำลังตั้งใจทำในเรื่องการงาน เพื่อพิสูจน์ตัวของเขาเองว่าเขาสามารถดูแลคุณได้หรือเขากำลังพัฒนาตัวเองให้เท่าเทียมกับคุณ มีพลังงานไพ่สิบดาบนะสิบดาบเป็นพลังงานไพ่ความเจ็บปวดทำเองผิดเองทุกเองเศร้าเองเสียใจเองและก็ต้องกลับมาแก้ไขในตัวของเขาเองนะครับเป็นพลังงานไพ่การเดินจากการจากลาไม่มีใครที่แก้ไขให้กับใครได้ต้องแก้ที่ตัวของเขาเองในวันนี้เราอาจเป็นฝ่ายที่กลับมามองเห็นในความเป็นจริงคนที่ไม่รักคนที่หมดใจคนที่สุดจะรั้งคนที่สุดจะยื้อเราก็ต้องเป็นฝ่ายที่เลือกที่จะเดินจากออกมาในวันที่เราเลือกที่จะเดินจากในวันที่เราเลือกที่จะจากลามีคนที่กำลังเจ็บปวดกำลังทุกข์ใจกำลังคิดถึงคุณอยู่มีพลังงานไพ่คิงออฟวานราชาแห่งไฟมีพลังงานไพ่ความทุ่มเทการแบกภาระความรับผิดชอบหรือตอนนี้อุปสรรคกำลังถาโถมเขากำลังทุ่มเทในตอนนี้ของเขากำลังทำในหน้าที่ทำในการงานของเขานะมีพลังงานไพ่สิบเหรียญคิดถึงวันที่คุณกับเขาเคยเป็นครอบเป็นครัวเคยมีเงินเก็บด้วยกันเคยมีทรัพย์สินร่วมกันเคยมีเงินก้อนร่วมกันมีพลังงานไพ่ดีหายพิเศษความลับและความปกปิดตอนนี้เขาปกปิดใจของเขาไม่ได้เขาปกปิดความรู้สึกของเขาไม่ได้เขาอยากให้คุณรับรู้ในความรู้สึกของเขาว่าเขาอยากขอโทษคุณในวันนั้นที่ทำให้คุณเสียใจในทุกเรื่องในทุกอย่างในทุกสิ่งที่เขากระทำลงไปเขากำลังสำนึกผิดในสิ่งที่เขากระทำลงไปมีไพ่แห่ง The High Priestess เนี่ยเขาอยากบอกคุณว่าเขายังรักคุณมากเขายังแคร์คุณมากนะ The Magician เป็นพลังงานไพ่ดาวพุธคนที่มีเซนส์คนที่มีลางสังหรณ์คนที่มีเสน่ห์หรือคนที่มีเสน่ห์ในเรื่องคำพูดทำให้มีคนที่เข้าหาเขาเยอะทำให้คนมีคนที่มาสนใจเขาเยอะแต่ใครที่เข้ามาเหมือนในสิ่งที่เข้ามารองใจเขาความรักคือการที่อยู่ร่วมกันมีทั้งสิ่งต่างๆที่เข้ามารองใจในเรื่องความรักคนที่พบเจอรักแท้เขาจะไม่จากคุณไปไหนคนที่ไม่ใช่หรือคนที่มาพบชั่วครั้งชั่วคราวก็ต้องจากจรกันไปนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน The King of Cup Eight of Cup เป็นพลังงานไพ่การเริ่มต้นโอกาสความรักครั้งใหม่หรือเขาอาจเป็นฝ่ายที่กำลังตื่นรู้กำลังคิดได้กำลังตามตื้อตามง้อตามขอคืนดีกับคุณนะเขาขอเพียงแค่โอกาสแต่ตอนนี้โอกาสที่คุณจะมอบให้เขาคุณจะเป็นคนที่ถามกับความรู้สึกถามกับหัวใจของตัวของคุณเองว่าคุณยังพร้อมเปิดโอกาสหรือคุณยังพร้อมให้อภัยกับเขาอยู่หรือเปล่านะครับเป็นพลังงานไพ่เจ็ดด้วยนะมีพลังงานไพ่ King of Cup King of Pentacles ราชาถือเหรียญนะราชาถือเหรียญนี่คนที่ทะนงตัวว่าคุณยังไงก็ต้องยอมเขาคุณยังไงก็ไปไหนจากเขาไม่ได้แต่เขารู้แล้วว่าคุณกำลังเริ่มที่จะเดินจากคุณกำลังเริ่มที่จะเดินห่างเข้าไปทุกสิ่งทุกอย่างวันเวลาที่นำพาให้เรามาพบเจอกันวันเวลาที่ถูกต้องคนที่ใช่ก็จะกลับมาคนที่ไม่ใช่ก็ต้องปล่อยกันไปนะครับเป็นพลังงานไพ่ในสี่เหรียญมีพลังงานไพ่ Queen of Cup ด้วยจิตอธิษฐานด้วยจิตขอพรที่ขอพรร่วมกันมา มันอาจเป็นฝ่ายเขาที่ต้องไปรับกรรมต้องไปรับผลวิบากกรรมของเขาก่อนถึงจะรู้ว่าใครคือความรักใครคือคู่คนที่เป็นรักแท้และคู่คนที่เอาใจใส่คู่คนที่คอยดูแลคู่คนที่คอย support ในเรื่องความรู้สึกซึ่งกันและกันนะคุณคือถ้วยที่มีค่าอารมณ์และความรู้สึกเขาอยากถือหัวใจของคุณไว้อีกครั้งหนึ่งหัวใจดวงนี้เขาจะไม่ทำให้คุณเสียใจเขาจะไม่ทำให้คุณ เสียใจในสิ่งที่เขาจะไม่ทำผิดต่อคุณนะเขาสัญญาและเขาจะสัญญาในด้วยการที่แสดงออกมาด้วยความจริงใจและคุณกำลังมองเห็นในสิ่งที่เขากำลังทำให้คุณอยู่ในตอนนี้นะครับอขอดูพลังงานไพ่ใน แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะครับว่า ในแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นเช่นไรนะครับมีพลังงานไพ่ใน King of Swords King of Swords นี่คือพลังงานไพ่คนที่เด็ดเดี่ยวคนที่มีอีโก้หรือคนที่มีฟอร์มเยอะคนที่ไม่เคยยอมลงให้คุณปากไม่ตรงกับใจคำพูดไม่ตรงกับการกระทำความรู้สึกตอนนี้ของเขาใจของเขาใจของเขาเป็นของคุณนะเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กลับมาชดเชยในสิ่งที่ขาดหายกลับมาปกป้องกับความรักความสัมพันธ์ถ้ามีพลังงานไพ่ King of Swords เนี่ยอาจมีด้านอารมณ์บ้างแต่ King of Swords คือจะไม่ให้ใครมาทำร้ายกับคนที่รักกับคนที่แคร์นะพร้อมที่จะปกป้องพร้อมที่จะฝ่าฟันต่ออุปสรรคหรือการที่เผชิญหน้าทุกปัญหาเผชิญหน้าทุกอุปสรรคมีพลังงานให้ความคิดถึงตอนนี้เขาจะเป็นฝ่ายที่จะต้องเลือกแล้วว่าจะเลือกที่จะเดินจากหรือจะเลือกที่จะเดินกลับมาหาคุณแต่ในตอนนี้ใจของเขาลังเลโรเลในตอนนี้ว่ากลับมาแล้วคุณจะเปิดโอกาสหรือคุณจะให้โอกาสกับเขาหรือเปล่าเพราะมีพลังงานไพ่ King of Swords โอกาสที่มีไว้คนไขว่คว้าคงทำผิดกับคุณไว้เยอะคงทำผิดกับคุณไว้มากคงไม่มีหน้าที่จะกลับมาในความรักในความสัมพันธ์คุณคือหนึ่งเดียวแห่งจักรวาลที่ไม่เหมือนใครจังจักรวาล ส่งเรามาเรียนรู้จักรวาลส่งเรามาเริ่มต้นนะมีพลังงานไพ่เจ็ดเหรียญเจ็ดเหรียญคือการเฝ้ารอคือการรอคอยคือความทุ่มเทนะครับเป็นพลังงานไพ่ Devil Devil นี่คือพลังงานไพ่ความผูกมัดความพัฒนาการมีคนที่ขาดคุณไม่ได้เข้าไปไหนจากคุณไม่ได้เพราะมีพลังงานไพ่หงุดหงิดและว้าวุ่นทุกครั้งเพราะมีพลังงานการผูกมัดผูกพันในจิตวิญญาณร่วมกันมาคุณกับเขาเป็นคู่ twin flame คุณกับเขาเป็นคู่คนที่เคยอธิษฐานจิตร่วมกันมานะมีพลังงานไพ่เก้าดาบนะความเครียดความกดดันความคิดเยอะความคิดมากมีคนที่กินไม่ได้มีคนที่นอนไม่หลับมีคนที่หลับตาลงครั้งใดคิดถึงแต่ภาพคุณคิดถึงแต่หน้าคุณคิดถึงแต่เรื่องราวดีๆที่มีคุณในวันนั้นนะทุกสิ่งทุกอย่างมีสิ่งที่จดบันทึกเรื่องราวและเหตุการณ์ต่างๆมีทั้งถูกมีทั้งผิดมีทั้งเหตุการณ์ที่เป็นเหตุการณ์เดิมๆเหตุการณ์เก่าๆวันเวลาเดิมๆวันเวลาเก่าๆทุกสิ่งทุกอย่างมีแค่วันเวลาที่เป็นปัจจุบันนะครับอดีตที่ผ่านไปหวนกลับไปไม่ได้อนาคตที่ยังมาไม่ถึงเหตุการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะเกิดขึ้นในวันที่เป็นปัจจุบันของคุณคุณจะได้พบเจอกับคนที่เข้ามา ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณนะมีพลังงานไพ่ห้าเหรียญเขาจะตามหาคุณให้เจอนะเขากำลังเจ็บปวดในสิ่งที่เขาทำผิดไว้ต่อคุณมีพลังงานไพ่หนึ่งดาบความจริงความชัดเจนเขายอมรับผิดทุกเรื่องเขายอมรับผิดทุกอย่างความลับที่ไม่มีในโลกนะครับใครปกปิดใครซ่อนเร้นความลับกำลังที่จะเปิดเผย Two of Cups มีพลังงานไพ่ The High Priestess เจ็ดไม้เท้านะเจ็ดไม้เท้าคือการที่ความทุ่มเทการปกป้องความรักคือการปกป้องกับคนที่เขารักและคนที่รักเขาเขาจะไม่ใครมาทำร้ายกับคนที่เขารักได้และเขาก็จะไม่ทำร้ายใจของคนที่เขารักของคนที่แคร์น้ำใจและความรู้สึกที่มีต่อกันนะคุณกับเขา ยังมีความรู้สึกเดียวกันอยู่เขายิ่งรักคุณมากให้วันเวลาผ่านไปเขาจะหยุดเวลาไว้อยู่ที่คุณเพียงคนเดียวโชคชะตานำทางให้เราได้กลับมาพบให้เราได้กลับมาเรียนรู้ในวันเวลาเดียวกันนะเขาจะสร้างวันที่เราพบให้เป็นวันความทรงจำที่เป็นความอบอุ่นที่ดีที่สุดที่คุณกับเขาไม่มีวันลืมซึ่งกันและกันในโชคชะตาเนี่ยในวันเวลาเนี่ยเขาย้อนกลับไปแก้ไขในพฤติกรรมในการกระทำไม่ได้แต่เขาจะแก้ไขที่ได้มาในวันเวลาที่เป็นปัจจุบันเขาวันเวลาที่รวดเร็ววันเวลาที่เปลี่ยนแปลงอยากทำอะไรอยากพูดอะไรอยากเคลียร์ใจอะไรรีบทำในห้วงวันเวลาที่เป็นของคุณและเขาความรู้สึกตอนนี้วันที่หวนคืนวันที่หวนกลับเราได้กลับมาพบเราได้กลับมาเจอเราได้กลับมารักกันอีกครั้งหนึ่งนะครับหมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับก็ขอฝากกดติดตาม กดเป็นกำลังใจช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุดินทุกๆท่านนะครับ